สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีณทิวาวัน วงศ์ เราสองคนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้บริหารคณะครูท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียนโรงเรียนจินดาบำรุง ที่น่ารักทุกคนเข้าสู่พิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ โรงเรียนจินดาบำรุงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ และวงการการศึกษาของไทย กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ที่เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคา เต็มดวงที่ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังจากที่พระองค์ทรงคำนวณการ เกิดสุริยุปราคาไว้ล่วงหน้าสองปี นอกจากนี้พระองค์ยังทรงรับเอาศิลปวิทยาการและความคิดสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ในการปกครองประเทศ ด้วยเหตุนี้ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกจึงได้รับประกาศยกย่องพระเกียรติคุณของพระองค์ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วยพระราชกรณียกิจ และพระเกียรติคุณนานับประการ
ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนจินดาบำรุงปีนี้ จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยการจัดกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากมายเช่น การทดลองทางวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการแข่งขันต่างๆ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว หนูขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนจินดาบำรุง
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณัชชานันท์มีผลกิจจารุกรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนจินดาบำรุง ให้เกียรติรับฟังการกล่าวรายงาน
และขอเรียนเชิญครูสุราติยาคำศรีครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานขอเรียนเชิญค่ะ